หลี่เสี่ยวฟาน นายต้องการช่วยชีวิตพ่อของนายงั้นเหรอ ไม่เร็วไปหน่อยเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า วันนี้นายต้องตาย ฉัน ประมุขคนที่3ของโรงเรียนแห่งปัญญา คนแรกถูกนายฆ่าตายไปแล้ว เรนเทียนซิง เป็นน้องรองของฉันเอง ฉันมาที่นี่ในฐานะของพี่ใหญ่ เพื่อมาท้าประลองกับนาย แต่ฉันไม่คิดว่านั่นมันจำเป็น เพราะว่ายังไง นายก็ตายด้วยมือของฉันอยู่ดีไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า นายเพิ่งก้าวสู่แดนปรมาจารย์ และนายกระจอกงอกง่อยมาก นั่นไม่ได้ใกล้เคียงกับความแข็งแกร่ง ของปรมาจารย์รุ่นน้องจากโรงเรียนของเราเลย นั่นมันน่าผิดหวังจริงๆ เพราะว่าฉันคาดหวังจากนายไว้สูงกว่านั้น นายรู้ไหม ฉันอยู่ในแดนประหลาดมานานขนาดไหน7 ปี 7 ปีเชียวนะ ฉันอยู่ในแดนนี้มาตั้ง7 ปี
เจ้านาย คนคนนี้ เขายิ้มอยู่ดีๆแล้วก็คลุ้มคลั่ง เขาเหมือนกับคนบ้าเลย
หลี่เสี่ยวฟาน แค่ฉันก็เกินพอแล้วที่จะฆ่านาย นายไม่ต้องถึงมือพี่ใหญ่หรอก ถ้านายรู้ว่าอะไรควรไม่ควร ใช้ชีวิตของนาย และช่วยตัวเองให้รอดพ้นจากความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน
แกเป็นคนลักพาตัวพ่อของฉันมาเหรอ
ใช่ ฉันเอง แล้วแกจะทำอะไรได้ แกไม่เชื่อหรอ ฉันจะฆ่าแกด้วยกำปั้นของฉัน มันดูเหมือนว่ามีความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่ง ของปรมาจารย์แห่งชูจั่วมากไป เทียบกับประสบการณ์7 ปี ของปรมาจารย์หน้ากาก ปรมาจารย์หน้ากากเป็นอันดับ2ในนิกายซิงยี่ของเรา เป็นรองแค่เพียงซี่ตู่ ปรมาจารย์ทั่วไป ไม่ใช่คู่มือของปรมาจารย์หน้ากาก เมื่อปราชญ์หน้าใหม่ มาท้าประลองกับปรมาจารย์หน้ากาก ก่อนที่เขาจะได้ทำอะไร เขาก็ถูกประหารชีวิตไปแล้ว เหมือนกับตอนนี้ หลี่เสี่ยวฟานกำลังเผชิญหน้ากับศิลปะห้าธาตุของปรมาจารย์หน้ากาก เขายังกล้าหยิ่งผยองได้อย่างไร กำปั้นปืนใหญ่มันโหดร้าย หัวของนายกำลังจะถูกบดขยี้ นายหลบกำปั้นปืนใหญ่ห้าธาตุของฉันได้อย่างไร แต่ความสามารถที่แท้จริงของฉัน มี 24 กระบวนท่า เสือตะกะ นายหลบไม่พ้นหรอก วานกลืนกิน งูเขมือบ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย เขาไม่เร็วพอ ทำไมฉันไม่สามารถสยบเขาได้ภายใน 24 กระบวนท่าล่ะ
นั่นคือทั้งหมดที่แกมีแล้วสินะ
ฉันคิดว่านายน่าจะเหนื่อย มาวัดความแข็งแกร่งกับฉันด้วยพลังทางกายดีกว่า หลี่เสี่ยวฟาน กล้าเผชิญหน้ากับปรมาจารย์หน้ากากตรงๆ เขาร่นหาที่ตายแล้ว แค่ร่างกายของปรมาจารย์หน้ากากอย่างเดียว ก็เป็นที่ยอมรับว่าแข็งแกร่งในระดับสากลแล้ว ไม่มีใครเอาชนะเขาได้ เพราะเขาคือปรมาจารย์หน้ากาก
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ